เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ ปี สองพันหก ครับ สภาพสวยกริบกันเลยทีเดียว พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นเป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ภายในสะอาดครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ เบาะหนังรถพร้อมใช้งานเลย ภาษีก็ไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ เป็นตัว E ครับ หนึ่งจุดหก ปี สองพันหก ครับคันนี้ ก็รีวิวดูกันรอบๆครับ สีสันเงางามรอบคันครับ แม็กเดิมโรงงาน รถเดิมๆ พร้อมใช้ เดิมยันแม็กนะครับ ตัว E ครับ ภายในสะอาดกริบเลยนะครับ เป็นโทนสีครีมนะครับ เกียร์ออโต้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สวยๆใสๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่พระรามสองเทียนทะเลนะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับเจ้าของนิดนึงนะครับ ได้ไม่คลาดกันครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยชนนะครับ สติกเกอร์เดิมงานยังอยู่ครบๆ คันนี้ก็คุ้มๆอีกคันหนึ่งครับ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Altis ปี สองพันหก นะครับ ปียังไม่เก่ามากครับ ปียังใหม่อยู่ครับ รูปทรงก็สวยงามครับ กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนแน่นอนครับรุ่นนี้ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ